เมื่อวันหนึ่ง เวลามีค่ามากกว่าเงินทอง เหนือสิ่งอื่นใด คนที่มีเวลาเท่านั้นถึงจะอยู่รอด หนังเรื่องอินทาม เมื่อวันหนึ่ง เวลามีค่ามากกว่าเงินทอง เหนือสิ่งอื่นใด คนที่มีเวลาเท่านั้นถึงจะอยู่รอด ภาพยนตร์เรื่องอินทามล่าเวลาสุดนรก เป็นหนังเกี่ยวกับเวลาชีวิตของแต่ละคน เมื่อระบบเศรษฐกิจโลกเปลี่ยนมาใช้เวลาแทนการใช้เงินตรา คลิปนี้เป็นการสปอยหนังล้วนๆ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมกันเลยครับ แอดมีโปรพรีเมียมราคาถูกมาแนะนำ ราคาเริ่มต้น 29 บาท จากปกติ 209 บาท ใช้งานได้ทั้งหมด 3 แอปเลยทีเดียว โคตรคุ้ม ใช้ได้ทั้ง YouTube Premium YouTube Music ยังไม่พอ เราแถม VIU Premium ไปอีกฟินๆ ใช้อีเมลตัวเองได้เลย ปิดหน้าจอก็ยังฟังเพลงได้ ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ เปิดพร้อมกันได้อีกด้วย สำหรับคนที่ใช้บริการร้านอื่นอยู่ ก็สามารถย้ายมาใช้กับเราได้เลย มีกิจกรรมให้เล่นทุกเดือน สนใจสมัครแอดไลน์ไปที่ @cat4k หรือสแกน QR Code ที่อยู่บนหน้าจอได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ ในโลกอนาคต ยีนของมนุษย์ถูกแก้ไขให้มีอายุเพียง 25 ปีเท่านั้น และเมื่ออายุครบ 25 ปี พวกเขาก็จะได้รับเวลาเพิ่มอีก 1 ปี แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะอยู่นานต่อมากกว่า 1 ปี ก็ต้องหาเวลาเพิ่มนะครับ ในโลกแห่งนี้ เวลาก็เปรียบเสมือนเงินและชีวิต หากว่าเวลาหมดก็จะต้องตาย คนที่ร่ำรวยมากๆ ก็สามารถอยู่ได้เป็นอมตะ แต่คนจนอย่างพระเอก ซึ่งเขามีชื่อว่าวิลซาลัส เขาตื่นมาพร้อมกับเวลาที่เหลืออยู่เพียง 24 ชั่วโมง ก็ไม่ได้แปลกอะไร เพราะว่าในหนังคนส่วนใหญ่จะมีเวลาแค่วันต่อวันเท่านั้น ส่วนน้อยก็จะเป็นคนที่โคตรรวยที่มีเวลาเยอะแยะ และนี่คือแม่ของพระเอก จริงๆ แล้วเธออายุ 50 ปีแล้วนะครับ คือทุกคนในเรื่องเนี่ยเขาจะมีหน้าตาค้างอยู่ที่ 25 ปีตลอดไป ซึ่งแม่พระเอกก็มีเวลาเหลืออยู่อีกแค่ 3 วันเท่านั้น และ 3 วันที่เหลือเนี่ย มันก็ต้องเอาเวลาไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่าอาหาร แถมยังให้วิวอีก 30 นาที เพื่อไปกินมื้อเที่ยงอร่อยๆบ้าง และส่วนการโอนเวลาก็ทำได้ง่ายๆ เพียงแค่จับมือกัน โดยคนที่อยู่ด้านบนก็จะได้รับเวลาของคนที่อยู่ด้านล่างเท่านั้นเอง ระหว่างที่กำลังไปทำงาน ก็มีเด็กมาขอเวลาวิว 1 นาที เพื่อไปจ่ายหนี้ ในหนังเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าวิวเป็นคนมีน้ำใจมากๆ และให้เวลาเด็กน้อยไป 5 นาที ต่อมาเขาได้แวะกินกาแฟ ซึ่งก็เห็นได้ว่าราคากาแฟเพิ่มขึ้นจาก 3 นาทีกลายเป็น 4 นาที แต่ว่าจะทำอะไรได้ เขาก็ต้องยอมจ่ายอยู่ดี ส่วนตาลงคนนี้เพื่อนของพระเอกนะครับ เขามีชื่อว่าบอเรล เมื่อเสร็จงานวิวก็มารับค่าแรง แต่ว่าเวลาที่ได้รับเนี่ยมันน้อยลง และแถมต้องทำงานหนักขึ้น และคืนนั้นพวกเขาก็ไปเที่ยวที่บาร์แห่งหนึ่ง บอเรลบอกว่าเห็นไอ้เจ้าคนรวยคนนั้นไหมมันซื้อเหล้าเลี้ยงทุกคนในบาร์ทั้งคืนเลย เพราะว่าเขานี่โคตรรวยมากๆและมีเวลาเป็นร้อยปีบิวก็เลยเดินไปเตือนเขานะครับบอกว่าคุณมีเวลาเป็นร้อยปีคุณจะมาอยู่ที่นี่ไม่ได้ เพราะจะมีคนมาปล้นคุณแล้วก็ฆ่าคุณคุณต้องรีบไปจากที่นี่ แต่ว่ามันก็ไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่าฟอร์ติสที่เป็นมาเฟียเจ้าถิ่นก็มาถึงที่นี่มันก็เลยท้าทายคนรวยว่า ของัดข้อตัวตัวถ้าเกิดว่าแพ้เนี่ยก็ยึดเวลาไปได้เลย ส่วนคนรวยก็ตอบตกลงนะครับแต่ว่าขอเวลาแป๊บหนึ่งไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วจะออกมาในช่วงที่กำลังเข้าห้องน้ำบิวก็ได้จัดการกับลูกน้องของฟอร์ติสและก็พาคนรวยหลบหนีไป แล้วพระเอกก็ตอบว่าคนรวยคนนั้นบอกว่าคุณโง่มากๆที่ไปเที่ยวสะบัดแขนโชว์เวลาในที่แบบนั้นคุณอาจจะตายโดยไม่รู้ตัวแต่ว่าคนรวยเนี่ยก็ไม่ได้กลัวความตายแต่อย่างใดคนรวยก็ได้อธิบายให้พระเอกฟังนะครับว่าคนรวยคนใหญ่คนโตในเมืองนี้กำลังพยายามจะลดประชากรโลกด้วยการขึ้นราคาสิ่งของและภาษีเพื่อให้คนจนๆอย่างบิวมีเวลาน้อยลงและก็ตายไปเรื่อยๆคนรวยถามกับพระเอกว่าถ้าเกิดนายมีเวลาเป็นร้อยปีแบบฉันนายจะเอาไปทำอะไร พระเอกก็บอกว่าถ้าฉันมีเวลาแบบนายฉันจะไม่ยอมให้เวลาผ่านไปสูญเปล่าอย่างแน่นอนและพวกเขาทั้งคู่ก็ได้นอนหลับจนถึงเช้า รุ่งเช้าคนรวยเขาก็ตื่นขึ้นมาก่อน และเขาก็ทำในสิ่งที่ไม่คาดคิดเขาได้โอนเวลาทั้งหมดที่มีให้กับวิวและเหลือให้กับตัวเองเพียง5นาทีแล้วก็เดินจากไปพร้อมกับทิ้งข้อความเอาไว้ว่าอย่าทำให้เวลาของฉันสูญเปล่า พอวิวจะรีบเข้ามาช่วยมันก็ไม่ทันเสียแล้วคนรวยได้ตายจากไปแล้ว วิวจึงวิ่งกลับบ้านแต่ว่าแถวนั้นมันมีกล้องวงจรปิดจับภาพพระเอกไว้ได้ต่อจากนั้นวิวก็รีบเดินทางมาหาบอเรลเพื่อนรักของเขาและเล่าทุกอย่างให้เขาฟัง จากนั้นเขาก็ถามบอเรลว่าเราเป็นเพื่อนกันมากี่ปีเขาก็บอกว่า10 ปีแล้ว พระเอกก็บอกว่าโอเค งั้นฉันให้เวลานาย10 ปี บอเรลก็รับเวลาจากพระเอกแบบงงๆในคืนวันหนึ่งวิวมีนัดฉลองวันเกิดกับแม่ซึ่งแม่ของวิวกำลังจะนั่งรถเมล์ไปยังจุดหมายแต่ว่าค่ารถมันขึ้นเป็น2 ชั่วโมงซึ่งแม่ของเขามีเวลาเพียง1 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเธอจึงไม่มีทางเลือกจึงต้องรีบวิ่งไปแทนส่วนวิวที่ยืนถือดอกไม้รอแม่อยู่ที่ป้ายรถเมล์ก็ได้แต่ชะโงกมองคนในรถแต่เขาก็ไม่เห็นแม่สักทีเขาจึงรีบตัดสินใจวิ่งไปหาแม่แบบสุดชีวิตและตอนนี้เขาได้มองเห็นแม่วิ่งมาแล้ว ซึ่งแม่ของเขาเหลือเวลาเพียง10 วินาทีเท่านั้นและแน่นอนครับว่ามันไม่ทัน เหลือแค่วินาทีเดียวเขาก็จะแตะมือแบ่งเวลาให้กับแม่ได้แล้ววิวก็ได้แต่ร้องไห้เจ็บปวดที่ต้องสูญเสียคุณแม่ไป ในวันต่อมาตำรวจก็ได้พบกับศพผู้ชายคนหนึ่ง และพอตรวจสอบเนี่ยก็ได้รู้ว่าก่อนที่เขาจะตายเขามีเวลาเป็นร้อยปี แต่ว่าในตอนนี้เวลามันหายไปไหน และชายคนนี้ คือผู้คุมเวลา เขามีชื่อว่าเล เขาเป็นตำรวจเวลา และเขาก็ต้องการหาเบาะแสให้ได้ว่า เวลา 100 ปีเนี่ยมันหายไปไหน ส่วนพระเอกของเราก็ออกเดินทางไปแก้แค้นไอ้พวกคนรวย ที่มันขึ้นราคาค่ารถค่าสิ่งของต่างๆ ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้แม่เขาตาย โดยเขาได้เดินเข้าไปในเมืองของคนรวย และยังเสียค่าผ่านทางไปอีก1 ปี เมื่อมาถึงโรงแรม ก็มีสาวสวยคนหนึ่งกำลังแอบมองวิวอยู่ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้สนใจอะไร และรีบเข้าไปพักในโรงแรม เอาห้องที่แพงที่สุด ทางด้านตำรวจตอนนี้ เขาเห็นแล้วว่าพระเอกอยู่ในกล้องวงจรปิดเป็นคนสุดท้ายในที่เกิดเหตุ และสงสัยในตัวเขา เช้าวันต่อมา วิวตื่นขึ้นมาพร้อมกับดูเวลาที่แขนของเขา เพราะเมื่อก่อนนี้มันมีเวลาไม่ถึง1 วัน แต่ตอนนี้เขามีเวลา 100 ปี และเขาก็เดินลงมากินอาหารเช้าด้านล่าง เขาก็เจอแม่สาวหน้าโรงแรม ก็กำลังแอบมองเขาอยู่ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับตอนนี้ เมื่อกินเสร็จวิวก็ให้ทิปกับพนักงาน และถามว่า ทำยังไงถึงจะเข้าไปในคาสิโนได้ พนักงานก็บอกวิวว่า ต้องให้แต่งตัวให้ดูรวยกว่านี้ถึงจะเข้าได้ เมื่อพระเอกเดินทางมาถึงคาสิโน เขาก็ลงเล่นการพนันทั่วๆไป จนตอนนี้ เขามีเวลาเพิ่มขึ้นเป็น 250 ปี และนี่เป็นการพบกันครั้งแรกระหว่างวิวและฟิลิป ตอนแรกฟิลิปลงเดิมพันวัดใจกับพระเอก 50 ปี แต่ว่าพระเอกก็ไม่กลัวนะครับ เขาก็ลงเดิมพันกลับไป และหนังก็เผยให้เห็นว่าฟิลิปเนี่ยเขามีเวลามากถึง 9,860 ปี ซึ่งมันเป็นตัวเลขที่สูงมาก และสาวสวยที่แอบมองวิวที่โรงแรมก็เดินลงมานั่งข้างๆฟิลิป ฟิลิปก็เลยเกทับโชว์สาวใส่พระเอกไปอีก 200 ปี ส่วนพระเอกเขาก็มั่นใจว่าไพ่ในมือของเขาแข็งกว่าอย่างแน่นอน ในตอนนี้เงินเดิมพันปาไปกว่า 1,100 ปีแล้ว วิวก็วางแขนเพื่อให้สาวสวยและฟิลิปเห็นว่าเวลาที่เหลืออยู่เนี่ย เขาเหลือแค่ 21 วินาทีเท่านั้น และเมื่อเปิดไพ่มาวิวก็เป็นฝ่ายชนะ และเวลานี้เขาเหลือแค่ 3 วินาที เขาก็เอาแขนวางเพื่อรับรางวัลเดิมพันเข้าไปอีก 1,100 ปี จากนั้นฟิลิปแนะนำสาวสวยให้เขาได้รู้จัก เธอไม่ใช่เมียของฟิลิป แต่ว่าเธอเป็นลูกสาวของเขา และเธอมีชื่อว่าซิเวีย เธอได้เชิญพระเอกไปงานปาร์ตี้ที่บ้านของเธอในวันพรุ่งนี้ เพื่อให้พ่อของเขาได้แก้มือ ตอนนี้พระเอกมีเวลาถึง1,000 ปี จึงไปถอยรถหรูราคาโคตรแพงถึง 59 ปี เพื่อให้มันดูสมฐานะ และเมื่อมาถึงงาน ฟิลิปก็แนะนำสาวสวยให้รู้จัก คนซ้ายสุดก็คือแม่ยายของฟิลิปนั่นเอง ส่วนคนกลางก็คือเมียของเขา และคนขวาสุดคือลูกสาวของเขา ต่อมาซิเวียได้เดินมาหาวิวและบอกให้บอดี้การ์ดไม่ต้องคอยคุ้มกันเขาก็ได้ ส่วนพระเอกออกไปเต้นรำแล้วเขาก็ถามถึงอาชีพและความเป็นมาของพระเอก แต่พระเอกก็ไม่ได้ตอบอะไร แถมยังลากซิเวียไปหลังบ้าน เมื่อพระเอกมองเห็นทะเล วิวก็ตกใจมากๆ เพราะนี่เป็นครั้งแรก ที่เขาได้เจอทะเล ส่วนวิวก็แก้ผ้าเตรียมลงน้ำเลยครับ และซิเวียผู้ไม่เคยออกจากกรอบของพ่อแม่ก็ตกใจ แต่ว่าสุดท้ายเธอก็ลงไปเล่นกับพระเอกนะครับ เมื่อกลับเข้ามาในงานพระเอกของเราก็โดนจับกุมเพราะว่าตอนนี้ตำรวจเจอตัวเขาแล้วตำรวจเวลาก็ได้ถามกับวิวว่านายไปเอาเวลามาจากไหนมากมายวิวก็สารภาพแต่โดยดีนะครับว่าเขาได้เวลามาจากคนรวยคนนั้นคนรวยมอบเวลาให้ผมจริงๆผมไม่ได้ขโมยเขามาส่วนตำรวจเวลาก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยเชื่อวิวสักเท่าไหร่ และทำการยึดเวลาของวิวจนเกือบหมดพอได้จังหวะครับพระเอกของเราก็ซัดตำรวจ2คนลงไปนอนกับพื้นและวิ่งหนีออกไปจากงานอย่างรวดเร็วพร้อมกับจับตัวซิลเวียเป็นตัวประกัน เมื่อหลบหนีตำรวจมาได้เช้าวันต่อมาพระเอกก็ขับรถไปเรื่อยๆแล้วก็ไปโดนกับดักของพวกฟอร์ติส นั่นจึงทำให้รถพลิกคว่ำและทั้งคู่ก็สลบไป และฟอร์ติสก็เดินเข้ามาดูดเวลาของพระเอกแต่ว่าตอนนี้วิวเหลือเวลาแค่ไม่กี่นาทีก็เลยหันไปดูดเวลาของซิลเวียแทนตอนแรกมันกะจะดูดให้หมดตัวแต่พวกมันได้ยินเสียงรถตำรวจก่อนก็เลยรีบหนีไปพอทั้งคู่ตื่นขึ้นมาซิลเวียก็ตกใจเพราะว่าเธอไม่เคยมีเวลาน้อยขนาดนี้มาก่อนวิวก็แบบว่าชิลๆนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยใช้ชีวิตกับเวลาอันน้อยนิดมาตลอดแล้วก็แบ่งเวลาให้กับซิลเวียไปนิดนึงพระเอกและซิลเวียที่ใกล้จะตายจึงรีบวิ่งมาที่บ้านของบอเรลหวังจะยืมเวลาที่ให้ไป10 ปีแต่เมื่อมาถึงเมียก็เปิดประตูออกมาแล้วบอกว่าบอเรลตายแล้ว เขากินเหล้าจนตายพร้อมกับเวลาที่เหลืออีก9 ปี เมียของบอเรลก็โทษพระเอกนะครับที่เป็นคนเอาเวลามาให้แต่ตอนนี้ไม่มีเวลาแล้วเขาได้เอาต่างหูของซิลเวียไปขายและก็โดนกดราคาโคตรๆได้เวลามาแค่เพียง2 วันเท่านั้นต่อมาพระเอกก็ได้โทรไปหาฟิลิปหวังจะเรียกค่าไถ่ตัวซิลเวียเป็นจำนวน 1,000 ปีให้กับโรงบริจาคเวลาในชุมชนเดลตันภายในวันพรุ่งนี้หากฟิลิปยอมบริจาคก็เท่ากับว่าเขาได้ช่วยตัวลูกสาวของเขาและได้ช่วยเหลือชุมชนไปในตัวกว่าจะถึงเวลาเช้าพระเอกก็เลยพาซิลเวียหนีมาหลบที่บ้านของเขาก่อนพระเอกได้บอกความลับอย่างหนึ่งให้กับซิลเวียรู้เคล็ดลับการต่อสู้แบบพ่อของเขาในการชิงเวลานั่นก็คือพ่อของเขาจะปล่อยให้เวลาของตัวเองลดลงไปเกือบหมดเมื่อคู่ต่อสู้เห็นว่าเวลาใกล้จะหมดก็จะเกิดความประมาทและเมื่อถึงเวลานั้นพ่อของเขาก็จะพลิกมือกลับมาเพื่อเอาชนะเช้าวันต่อมาพ่อซิลเวียก็ไม่ได้บริจาคเงินตามที่เรียกร้องไว้ ซิลเวียก็ดูเหมือนว่าจะเสียใจที่พ่อไม่ยอมช่วยเธอส่วนวิวนั้นก็ไม่ได้สนใจในเรื่องค่าไถ่สักเท่าไหร่เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะต้องปล่อยตัวซิลเวียให้กลับบ้านอยู่ดีพระเอกจึงยื่นปืนให้กับนางเอก เอาไว้ป้องกันตัวและก็ไปโทรเรียกให้คนมารับกลับบ้านไปซะส่วนวิวก็จะคอยคุ้มกันเธออยู่ห่างๆในขณะที่วิวนั่งอยู่และไม่ทันได้ระวังตัวตำรวจเวลาก็กำลังจะยิงเขาแต่โดนซิลเวียยิงก่อนตำรวจเวลาล้มลงและพระเอกก็เข้าไปแบ่งเวลาให้กับตำรวจเพราะว่าเขาไม่อยากให้ตำรวจมาตายในชุมชนแห่งนี้ และก็ได้ทำการขับรถของตำรวจหนีไปตอนนี้ซิลเวียก็ยิงตำรวจไปแล้วและมันทำให้เธอกลายเป็นผู้มีคดีติดตัวเหมือนกับวิวจากนั้นก็ไปดักปล้นคนที่ผ่านมาโดยพระเอกได้ปล้นเวลาของผู้หญิงคนหนึ่งที่ค่อนข้างเป็นคนฐานะดี ตอนนี้ทั้งสองคนถูกประกาศจับไปทั่วเมืองแล้วนะครับ ตอนนี้ซิลเวียก็ได้อยู่ข้างเดียวกับพระเอกแบบเต็มตัว ซิลเวียเห็นว่าพ่อเธอทำไม่ถูกหลายอย่างที่กระทำต่อคนจนในเมืองนี้ เพราะซิลเวียได้ออกมาลำบากกับพระเอก มันทำให้เธอเริ่มเห็นสัจธรรมมากขึ้น และก็เข้าไปปล้นธนาคารเวลาของพ่อเธอ และแจกจ่ายเวลาทั้งหมดให้กับชาวบ้านในละแวกนั้น วิวก็เอาเวลาไปให้เมียของบอเรล รวมถึงคนจรจัดที่ไร้บ้าน และปิดท้ายด้วยการเอาเวลามาบริจาคให้กับคนที่โรงบริจาคเวลาเป็นจำนวน 100 กว่าปี แจกจ่ายต่อในชุมชน และในตอนนี้ฟอร์ติส มันก็เห็นป้ายประกาศจับวิลและซิลเวียแล้วนะครับ ณ โรงแรมแห่งหนึ่ง ที่พระเอกใช้เป็นที่ซ่อนตัว ตำรวจเวลาก็มาถึงพอดี จึงทำให้ทั้งคู่ต้องรีบหนี แล้วพระเอกกับนางเอกก็ขึ้นรถประจำทางหนีไปได้อีกครั้ง ต่อมาวิลและซิลเวีย มาเหมาโรงแรมแห่งหนึ่ง เพื่อเป็นที่ซ่อนตัวจากตำรวจ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ซ่อนตัวจากพวกโจรนะครับ ตอนนี้ฟอร์ติสมันรู้ที่อยู่ของทั้งคู่แล้ว แล้วมันก็เข้ามาปล้นพระเอกอีกครั้ง แต่ว่ารอบนี้มันต้องการที่จะท้าพระเอกแข่งงัดข้อนะครับ มันเป็นการแข่งแบบเดียวกันที่พ่อพระเอกชอบแข่ง แต่ว่าไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ฟอร์ติสมันก็จะฆ่าพระเอกอยู่ดี แล้วมันก็จะเอาตัวซิลเวียไปรับรางวัลนำจับ วิวที่ไม่มีทางเลือกในตอนนี้ ก็เลยต้องแข่ง วิวได้ใช้วิธีการแบบพ่อของเขา ก็คือการปล่อยเวลาของตัวเองให้เหลือจนเกือบจะหมด พอฟอร์ติสชะล่าใจ วิวก็พลิกเกมดูดเวลาของมันแทน และในฉับพลันที่ลูกน้องของฟอร์ติสก็มัวแต่สนใจเวลาที่แขน วิวจึงงัดปืนออกมาจากข้อเท้าด้วยความรวดเร็ว และยิงลูกน้องของฟอร์ติสตายเกลี้ยง พร้อมกับดูดเวลาของฟอร์ติสจนหมดตัว ต่อมา วิวกับซิลเวียก็บุกมาที่บริษัทของฟิลิป ซิลเวียที่เป็นลูกสาวก็เลยดึงความสนใจ ส่วนวิวปลอมตัวเป็นบอดี้การ์ดที่สามารถเข้าไปประชิดตัวฟิลิปได้ จากนั้นพวกเขาก็มาปล้นเวลาที่อยู่ในตู้เซฟที่ใหญ่ที่สุดของฟิลิป เมื่อเปิดออกมาได้ถึงกับตกใจ เพราะว่าเวลาที่ฟิลิปสะสมไว้มันคือ1 ล้านปี ฟิลิปจึงเตือนทั้งคู่นะครับว่าการเอาเวลา1 ล้านปีไปแจกมั่วซั่ว มันคือการฆ่าคนทางอ้อมนี่เอง ส่วนน้อยจะเป็นอมตะ แต่ส่วนใหญ่จะต้องตาย วิวโกรธจัดและได้บอกกับฟิลิปว่า ไม่มีใครสมควรจะเป็นอมตะ ถ้าเกิดว่าต้องมีใครสักคนต้องตาย จากนั้นก็นำเวลาไปแจกจ่ายให้คนในชุมชนที่ขาดแคลนเวลา ส่วนตำรวจก็ตามมาติดๆและตอนนี้ตำรวจเขาก็มีเวลาติดตัวแค่ 40 นาที วิวที่กำลังจะถึงที่หมายก็โดนยิงรถยางแตก แต่ก็ไม่สามารถไปต่อได้ ส่วนวิวก็รีบวิ่งหนีไป ตำรวจเวลาก็ยังตามล่าทั้งคู่อย่างไม่หยุดหย่อน จนในที่สุดเขาก็มาดักหน้าทั้งคู่เอาไว้ได้ แต่ในระหว่างที่เข้าจับกลุ่มเขาก็นึกขึ้นได้ว่าเวลาของเขามันมีไม่มากพอ ตำรวจเวลานั้นจึงตายคาที่ ส่วนพระเอกกับนางเอกมีเวลาเหลือเพียงแค่คนละ1 นาทีเท่านั้น ทั้งสองก็เกือบจะตัดใจแล้ว ว่าคงไม่รอดแน่ๆ แต่ว่าพระเอกฉุกคิดขึ้นมาได้ ว่าที่รถของตำรวจมันมีเวลาให้เบิกฟรีสำหรับตำรวจ ทั้งสองคนจึงรีบวิ่งไปที่รถ พระเอกสับตีนแตก แล้วก็รีบมาเอาเวลาไปได้ และเมื่อกำลังจะวิ่งกลับเอาเวลาไปให้นางเอก รอบที่แล้วพระเอกช้าทำให้แม่ต้องตาย แต่รอบนี้เขาวิ่งสุดชีวิต และก็ช่วยนางเอกเอาไว้ได้ หลังจากนั้นทุกๆคนในเมือง เมื่อได้รับเวลาที่พระเอกเอาไปแจกจ่ายแล้ว ก็พากันเลิกทำงานหมด เดินเข้าสู่เมืองหลวงของพวกคนรวย ระบบเวลาในเมืองนั้นกำลังจะล่มสลาย เหล่าตำรวจเวลาก็พากันลาออกไปหมด ตอนนี้รางวัลนำจับของพระเอกกับนางเอก เพิ่มขึ้นเป็น 100 ปี แล้วทั้งสองก็ยังไม่หยุดออกปล้นธนาคารใหญ่ๆต่อไป และหนังก็จบแต่เพียงเท่านี้ ข้อคิดดีๆจากหนังเรื่องนี้ทำให้เราตระหนักว่า เวลาสำคัญกว่าเงินทอง เพราะเงินซื้อเวลากลับคืนมาไม่ได้ แต่จงใช้เวลาที่เหลืออยู่ ให้คุ้มค่าที่สุด เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้มีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ